เสร็จมากองดอง
เนี่ย
เรียบร้อยเสร็จมากองดองเลย เอาไปได้ โตแล้วครับโตแล้วครับโอ้ โตแล้วครับโตแล้วครับ โตแล้วครับโอ้โห โอ้โห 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 ขึ้นมา ขึ้นมา โอ้โห ขึ้นมาโอ้ โอ้ไม่อยู่ โอ้ โอ้โห โอ้ ออกอย่างเดียวครับเบรกตายนะนี่ เบรกตายนะนี่ ทัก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  โอ้โหไปทักกระชังแล้ว ไม่ต้องเข้าไปเลย ตักตักตักเรียบร้อยโอ้โห
ต้องข่อยของก้อนนี่
ตัวนี้ โอ้โห มาแก้มือจนได้ครับตัวนี้ น่าจะมี 6-7 โลนะตัวนี้ ไหนดูนะแบงค์ วางกระติกตัวนี้โอ้โหดู ดูครับ กล่องขึ้นไปติดละ
เดี๋ยวถ้าเราพูดบ่หันนี่
ดูครับ โอ้โห กลางกระชังลำมันเทานะครับตัวนี้ ดูนะครับ เบรกอันทะเลตายนะครับ ดึงออกครับเบรก5 กิโลดึงออกสบายๆเลย โอเคครับ มากับไตแบงค์ครับวันนี้ <laughs> นะครับน้าทัศน์ครับ
นะครับเด็ดของ
โอเคครับถ่ายวันนี้ครับผม